ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับคงได้ดูคลิปแล้วนะครับณโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่มีฝนตกนะครับแล้วคุณครูนะครับได้มีการแอบถ่ายคลิปนะครับเนื่องจากผอนะครับได้ให้เด็กนักเรียนนะครับชายหญิงออกไปเชิญเชิญเสาธงนะครับที่บริเวณเสาธงที่มีฝนตกนะโดยให้เหตุผลว่ากลัวเขตจะตำหนิเอานะครับแต่คุณครูก็ช่วยอะไรเด็กไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นผู้น้อยนะครับได้แต่แอบถ่ายคลิปไว้นะครับท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้นะครับแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะว่าการออกไปตากฝนแบบนี้นะครับอาจจะทำให้เด็กไม่สบายได้นะครับแล้วเรื่องจากมีฝนตกนะครับอาจจะเกิดฟ้าผ่าขึ้นได้นะครับทุกอย่างนะครับเป็นอันตรายต่อเด็กทั้งนั้นนะครับแล้วก็บทสรุปนะครับก็คือเด็กสองคนนั้นนะครับก็เปียกกลับมานะครับถึงจะมีร่มก็ตามนะครับแต่ร่มแค่คันเดียวนะครับฝนบวกกับฝนตกแรงนะครับทำให้ตัวเปียกกลับมาที่ ที่ชั้นเรียนนะครับก็ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ